สวัสดีครับโค้ชแมนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับการทำท่าออกกำลังกายที่มีชื่อว่า Hindu Squat นะครับผมสำหรับท่า Hindu Squat นะครับท่านี้จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันนะครับ สำหรับท่า Hindu Squat นะครับผมท่านี้นะครับมันก็จะเป็นท่าที่มีต้นกำเนิดนะครับมาจากประเทศอินเดียนะครับผมซึ่งท่านี้นะครับเริ่มจากการเซตขานะครับที่ถูกต้องก่อนให้เรานะครับยืนขาสองข้างนะครับประมาณช่วงสะโพกของเรานะครับทีนี้สำหรับจุดพิเศษของท่า Hindu Squat นะครับก็คือเมื่อเรานะครับมีการย่อ squat ลงไปใช่ไหมครับท่านี้เราจะต้องมีการเขย่งเท้านะครับเพื่อให้ส้นเท้าของเราเนี่ยนะครับทำการลอยสูงขึ้นจากพื้นด้วยนั่นเองนะครับผม ก็เริ่มจากให้เรานะครับทำการยืนขาสองข้างประมาณช่วงสะโพกใช่ไหมฮะจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับทำการเหวี่ยงแขนของเราไปข้างหลังนะครับแล้วก็ทำการย่อลงไปนะครับพร้อมกับทำการเขย่งเท้าค้างไว้นะฮะ ย่อลงไปปุ๊บนะครับพอสุดปุ๊บก็ให้เรานะครับทำการเหวี่ยงแขนกลับมาข้างหน้าพร้อมกับกลับมายืนตัวตรงเหมือนเดิมนะครับเหวี่ยงแขนไปข้างหลังนะครับเขย่งเท้าย่อลงหายใจเข้านะครับ ลงสุดปุ๊บนะครับเหวี่ยงแขนกลับมาข้างหน้าออกแรงถีบหายใจออกนะครับ แบบนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำต่อเนื่องนะครับมันก็จะเป็นท่าแบบนี้นะครับเหวี่ยงแขนไปข้างหลัง เขย่งเท้าย่อลงนะครับเหวี่ยงกลับมาข้างหน้าออกแรงถีบปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับผม ซึ่งข้อควรระวังของท่า Hindu Squat นะครับก็คือเมื่อเราทำการ squat ลงไปสุดใช่ไหมครับจุดสำคัญของเรานะครับก็คือเราจะพยายามให้หัวเข่าของเรานะครับไม่หุบเข้าหากันแบบนี้นะครับพยายามให้หัวเข่าของเรานะครับทำการกางออกด้านข้างแบบนี้ไว้เสมอ นะครับผม เพราะว่าจะเป็นการป้องกันให้หัวเข่าของเรานะครับไม่บาดเจ็บและมีการออกแรงได้ดีขึ้น นะครับผมดังนั้นหัวเข่าจะไม่หุบนะครับพยายามกางไว้ตลอดนะครับผมทีนี้นะครับเรามาลองดูท่านี้แบบต่อเนื่องกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เหวี่ยงแขนไปข้างหลังนะครับทำการเขย่งเท้าย่อขาลงนะครับ ปึ๊บ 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 นี่ก็จะเป็นท่า Hindu Squat นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นท่าที่มีระดับบริหารกล้ามเนื้อต้นขาสะโพกข้อเท้าแล้วก็น่องของเรานะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับลองฝึกท่านี้กันดูนะครับผมขอบคุณครับ